เอ๋ <laughs> อยู่ตรงนี้เอง หิวยัง หิวยัง หิวนะ อ่ะเดี๋ยวกินปลา เดี๋ยวกินปลา มาเอาปลาให้น้องแมวจ้ะสิว่าเอาน้องแมวให้ปลาว่าสั่นน้องแมวเขาไม่มีบ้านอยู่เนาะพอดีแม่เขามาคลอดลูกทิ้งไว้ ก็เลยแม่เขาเสียชีวิต แม่เขาตายไปแล้วก็เลยเหลือน้องแมวแค่สองตัวเพิ่งจะอายุได้น้อยเองจ้ะเลยซื้อปลามาให้น้องแมวเขากินจ้ะนี่มาแล้วจ้าอาหารมาแล้ว นี่พอดีเขาอยู่ข้างกำแพงเนาะเขาจะรออย่างนี้ทุกเช้าเย็นจ้ะทุกเช้าเที่ยงเย็นแล้วก็4 ทุ่มอ้าวกินแล้ว bye bye ไปแล้วเหรอเอาไป bye bye อ่ะเหลือสองตัวแล้วค่อยมาเอานะ ก็นี่แหละค่ะ ก็จะมาทำชีวิตกิจวัตรประจำวัน มาเอาอาหารให้น้องแมวข้างกำแพงจ้ะเพราะว่าเขายังตัวเล็กอยู่ประมาณยังไม่ถึง3 เดือน จ้าใครชอบคลิปนี้แล้วก็ให้กำลังใจจุ๊บในเด้อจ้าเพราะว่าจุ๊บเป็นคนรักสัตว์จ้าคลิปนี้ก็ซ้ำนี่จ้าสั้นๆเนาะ